คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อใช้เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนหรือส่งเสริมการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้น
สวัสดีครับพี่น้องครับผมมื้อนี้แอดมินเก่ามาเชียร์จะพาพี่น้อง เอฟ ซี ตามต่อเลขโค้งสุดท้าย กับแนวทางเลขของแม่หนองบัวเด้อครับผมครับก็อย่าเผลออย่าพลาดเด้อครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นอ่าแม่จะมาสรุปเลขให้เนาะพี่น้องเนาะพร้อมกับ อ่าเลขเพื่อนแม่ครับผมครับงวดว่างหันเลขเพื่อนแม่ก็ เข้าถึงเก้าสี่เลยเด้อครับผมครับเป็นเลขเด่นที่แม่ได้มาเนาะพี่น้องเนาะสดๆร้อนๆครับรวมไปถึงว่า เลขตัวใดที่แม่ มักที่สุดแล้วก็อ่าซื้อหลายที่สุดเนาะพี่น้องเนาะครับผม กับเพื่อได้โชคได้ลาภกับแม่หนองบัวลำพูเด้อครับผมมีพี่น้อง เอฟ ซี หลายท่านก็ อ่ารอรับชมรอติดตามครับผม แนวทางเลขแม่หนองบัวลำพูอยู่เหมือนเดิมครับผมครับ กัดก้อนที่เบื้องแนวทางตัวเลขของแม่หนองบัวลำพู ลูกหลานเก่ามาเชียร์ก็ขอ ขอบพระคุณแม่เด้อครับผมที่เมตตาแนวทางให้กับลูกกับหลานเก่ามาเชียร์ส่งต่อพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม เช่นเคยเด้อครับพี่น้องฝากกดติดตาม เป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้กับเก่ามาเชียร์ในเด้อครับผม เดี๋ยวไปรับชมรับฟังโค้งสุดท้ายเลขแม่หนองบัวลำพูกันเลยครับ นะครับ ลูกหลานเก่ามาเชียร์สวัสดีแม่หนองบัวลำพูครับผม
จ้า จ้า
ครับ
อัน เบ้าในปากไหลก็เลยถึงเก่ามาเชียถึงน้ำเชียเนาะ <laughs> เก่ามาเชีย
<laughs> ได้ ครับผม ได้ทั้งสองครับแม่
จ้า
ครับ
จ้า เมียก็ยังสิเป็นเซียนวิเคราะห์คนเก่าคือเก่ามันอดบ่ได้ดอกเนาะ
ครับ ก็
เมียว่าค่อนข้างงามงวดนี่ งามเรากาง่าย
งาม ครับผม
ง่ายหม่องใดเมียว่า เลขตั้งหลักเมียมีหามีสี่มีศูนย์มีหนึ่งแม่นบ่
ครับผม
เลขเมียมาเปียดกับสองเมียฟันธงว่ามาแท้เป็นค่อยเมียยืนยันว่ามาแท้ มันไปตรงกับเลขหมุนครั้งสุดท้ายเนาะ
ครับ
สองแปดสองนั่นไหม มันไปตรงกันอยู่หันเมียเลยว่ามาแท้แน่นอนเลยแปดกับสองแต่มาหอดมือนี้เมียสิฟันธงว่าแปดเมียกับกล้าฟันพอหยังเพราะว่า
อืม
คือกันกับของหลวงพ่อหาเจ็ดแปดเพิ่นว่าสี่ คันสี่บวกสี่มันเป็นแปดมันสิดับบน
อืม
แม่เลยย้อนวิเคราะห์ขึ้นไปหลายๆปี มันมักสิ สิมาบนแม่นว่าดับบนก็สร้างมันมักสิมาปีละสองเทียสามเทีย
ครับผม
นี่นี่คือเมียวิเคราะห์เมียเลยว่าแปดอาจสิมาได้หรืออาจสิอยู่หลักร้อยก็ได้อย่างสิเนี่ย คันแปดบ่มาคือสองมาเทียดิเมียไปคอยว่าสอง
ครับผม
ก็งามอีกคือกันเพราะว่าเลขเมียมาแปดกันโดยจำได้ว่าอันก็ไม่เกี่ยถามเมียว่า สามกับ สามสี่ห้านี่ เอามาจากใสเนาะเงินก่อนเนาะคลิปก่อนเนาะ
แม่นครับผมสามสี่หามาจากไส
เมียเลยลืมเมียหลงสูนพ่วงเบา
<laughs> ครับ
มันไปล้วนอยู่ของเลขสามเหลี่ยม
อ๋อเลขสามเหลี่ยม
อืมแม่ก็ยังยืนยันว่ามันมามันพลาดเทียเดียวเนาะแม่นบ่
แม่นครับผม
งวดนี้แม่ก็ว่าอยู่หั่นบ่พลาดงวดนี้ก็มาอีกคือเก่า
เลขสามเหลี่ยม
มันมาสองสามสี่นั่นแหม
สองสามสี่บ่ครับผม
แม่นสิให้จับกันมันก็ยากจังซี่แหม
ครับ
แม่เลยว่าเลขเมียนี่มาเปลี่ยนกับสอง มันบ่ได้ตรงกันกับเลขหลักเด้
ครับ
แต่ว่ามันสิจับง่ายเปลี่ยนนี่ แปดห้าแปดศูนย์แปดหนึ่ง แปดสี่บ่ได้บัดนี้ กันสองล่ะบัดนี้ สอง สองห้าสองศูนย์สองหนึ่งสองสี่บ่ได้บัดนี้เลยกลายเป็นเลขหก หางเมีย
ครับผม
เมียว่ามันเลยไปตรงกับเลขเพื่อนบ่ได้ตรงกับเลขเพื่อนนี่เลขเพื่อนมากกับจัดไงคือกัน
ครับเลขเพื่อน
เลขเพื่อนนี่ คือเมียก็อยากบอกไว้ว่าเพิ่นก็ตั้งฉายาว่าเลขหน่วยแหละเนาะ
ครับผม
มันก็ค่อนข้างสิไปหน่วยหลายก็บุญแล้วมันก็ค่อนข้างสิลงลางหลายก็บุญ
ครับ
ถ้ามันขึ้นทั้งบนไปทั้งบนทั้งล่างมันก็สิสองตัวขึ้นหวดบางอันนะแต่จริงๆแล้วมันสิไปล่างหลายก็บุญเลขกลุ่มนี้กันไป
ครับผม
มันมา สามศูนย์หกเก้า
สามศูนย์หกเก้า
แม่น คันเสียว่าเลขสามดับบนดับล่างคือในหนังสือนี่ คือมันก็ตัดไปเนาะแต่บ่มีอยู่ในเลขตั้งหลักเนี่ยดิ
ครับ
สามนี่บ่ได้มีเลขเลขตั้งหลักเนี่ยเพราะฉะนั้นเมียจึงว่าโอกาสเป็นไป
ครับผม
ได้ค่อนข้างดับนี่เมียนควบเขา เลขของเพื่อนมีติดอยู่ในเลขตั้งหลักเมียคือตัวเดียวคือศูนย์เมียนบ่
แม่นครับผม
แม่น นั่นละศูนย์ละสิมาตัวหนึ่งอีก
อืม
แม่นเลขกลุ่มนี้สิไปลางเด้
เป็นเลขล่าง
ฉันลองเสียว่าศูนย์มาล่ะฉันคิดว่าหก เอาใส่ได้เลขอยู่ในหันฉันว่าศูนย์ก็ใส่ได้คือศูนย์เก้าศูนย์หกจังสิแม่
ครับผม
เออมันมันอยู่ในเลขตั้งหลักเมียเพราะฉะนั้นเมียก็เว้าอยู่กับตาเนียงคือเก่าละเพราะว่าเว้ากันอยู่แต่ใด
ครับ
ล่อง งบหน่อยๆนี่ตาเนียงว่าซั่นดอกเอาเปลี่ยนกับสองนั่นเลยว่าซั่นดอกจับในเลขตั้งหลักเลย
ครับ
ณมื้อนี้เมียว่าเปลี่ยนสองหาเจ้าอวยเลยว่าซั่นดอกสามศูนย์สองห้าเปลี่ยน เปลี่ยนสองหาแต่อย่าไปเอาหาสองเปลี่ยนเมียว่า
ก็ให้ติดกันเนาะแม่เนาะ
เปลี่ยนสองเปลี่ยนนี่บ่ได้ก็เปลี่ยนสองสองเปลี่ยนนี่บ่ได้
ครับ
แต่เปลี่ยนหาเปลี่ยนได้ หาสองสองหาได้ณมื้อนี้เมียให้ เอฟ ซี เมียก็ให้ให้กลุ่มนี้ล่ะ
ครับ
แม่นเมียก็ยังมั่นใจว่าหาสิมาเด้
อืม
แม่น
ห้าสี่ศูนย์หนึ่ง
ในเลขตั้งหลักเมียเมียว่าหากับซีมีลุ้นแต่ขันหนึ่งกับซีเมียว่าเหมือนโอกาส
ครับ
นี่คือสถิติของเมียเนาะเมียเบิ่งกับฝาก เอฟ ซี ไว้พิจารณาวิเคราะห์เบิ่ง
ครับผม
คือเลขตั้งหลักว่าแม่นเลขของเมียเฮ็ดได้คือเปียกกับสอง มันเลยจับง่าย ก็ใส่รถแปดห้าห้าแปดขันมักศูนย์มักหนึ่งก็ใส่ แต่ขันมักใส่สี่นี่คือยากนะ
ครับ
ขันสองใส่สี่ก็ยากสองนี่ก็ใส่ห้าใส่ ศูนย์ใส่หนึ่ง
ครับ
ถ้าเราเลี้ยงเมียมักโตเมียนี่เมียมักสองห้าห้าสองห้าแปดแปดห้าเท่านั้น
อืม
เออเมียมักสี่หาง
ครับ
เท่านี้ แต่เมียยังกันส่งบนคือเราอยู่ดิ
สายบนเนาะแม่เนาะ
แม่น เมียก็ยังฟันส่งบนเมียเบียค่อยมาบนเปียกนี่อาจสิไปได้ทั้งล่าง คือเมียก็เบ้าให้ให้ เอฟ ซี ฟังแต่ใดดอกคลิปได้กับเมียก็เบ้าอยู่แต่ว่าเมียก็ค่อนข้างทิมหลายเติมเนาะคือเอาข้อมูลบนมาตั้งคือสองแปดสองอ่ะเอาสองมาตั้งเป็นเลขบนเมื่อก่อนกับเขาเด้เอามาเหี้ย
ครับผม
เอาสองมาตั้งเป็นเลขบนบวกกับสามสามเป็นเป็นเลขคงที่นะ ตั้งสองใบสองบวกสามได้ห้าห้าบวกสามได้แปดแปดบวกสามได้สิบเอ็ดได้หนึ่งหนึ่งบวกสามได้สี่เลขที่สิมาบนก็คือสองห้าแปดหนึ่งสี่
งวดงวดว่าหันบ่แม่
งวดว่างหันมันได้หนึ่งสี่ เจ็ดศูนย์สาม
หนึ่งสี่เจ็ดศูนย์สาม
เลขบุญ มันก็เลยไปทั้งล่างเนาะ
ครับ
แต่ว่าเลขล่างมันมา หกเก้า สองห้าแปดงวดก่อนบัดนี้ล่างนี่เก้าเลขขึ้นไปจับสี่อยู่ข้างบน นี่ คือคือสถิติของเมียมันมันมาจังสั่นนะเปลี่ยนโอกาสไปได้ทั้งบุญทั้งล่างแต่หามาได้แต่บุญ
ครับ หามาได้แต่บน
สองก็มาได้แต่บุญเมียว่าดิ
ครับ
กะถ้าเบิ่งเนาะ
ลองเบิ่งแม่ครับผม
นี่ เมียก็ให้เอฟ
วิเคราะห์ตามสูตร
ซี จังสี่ละตัวเมียก็ซื้อจังสี่
ครับ
ซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้ว เมียซื้อเปียดสองหานี่เปียดหาสองสองหาเปียดนี่แล้วเมียเอาจังสี่ละ
ครับ
ความเปลี่ยนไปได้สูงหาเมียว่าหาสิมาอย่าง
ครับ
เมียน
เลข
เอากับปาก เอฟ ซี เบิ่งเนาะวิเคราะห์ดีเป็นตะนายพิษกับเป็นตะนาย
ประมาณนี้ ครับผม ครับ เพื่อได้โชคได้ลาภ
ลูกบ่เปลี่ยนคือเมียบ้านล่ะเนาะ
ครับผม
อืมแม่นอย่างน้อยๆก็ดีก็บ่ได้วิเคราะห์สู่กันฟัง
ครับ เป็นแนวทางเบิ่งครับเนี่ย
เป็นแนวทาง
ครับตามสูตร
แม่นคันเป็นไปได้ก็คือแม่นยำเนาะ
ครับผม
คันนั้นเป็นบ่ได้ก็อ้อยคือว่า
ครับ
เอฟ ซี เอ้ยโชคๆมันหมานเด้อ
ครับผม
จ้าเก่ามาเชียร์คือกัน
แม่ ครับ
นั่นเชียร์หายไป
ก็ดีขึ้นแล้วครับแม่
จ้า
ครับผม
ให้ดีหายบ้านหายขึ้นซะคนอารมณ์ดีรอยยิ้มหลาย
<laughs>
บ่บ่โดนดอก
ครับ
เมียคือกันเมียเป็นคนเข้มแข็งเป็นรอยยิ้มเมียเป็นคนมีรอยยิ้มเป็นคนหัวง่ายเลยยากสิเป็นโรคเป็นไข้อีหลี
ครับ เอาให้อยู่ดีมีแห้งเด้อครับแม่ ลูกก็สิรบกวนแม่ส่ำนี้เด้อครับผม
จ้าจ้า จ้าจ้าเอาเอาเจ้าไม่เชื่อเอง
ขอบคุณแม่ครับผม ครับ สวัสดีครับ
อ่า
เอาครับพี่น้องครับผมกับ ได้มาแล้วเด้อครับผมเลขอ่า ที่แม่วิเคราะห์อีกครั้งหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ กับเลขเพื่อนแม่เลขเด่นก็น่าสนใจเด้อครับผม สามศูนย์หกเก้าครับผม งวดว่างหันก็เข้าเก้าสี่เนาะพี่น้องเนาะเลขเพื่อนแม่ครับเลขสามเหลี่ยม งวดว่างหันก็สามสี่ห้าครับผมมาสองตัวเลยครับผม งวดนี้เลขสามเหลี่ยมแม่คือสองสามสี่ครับผมครับ แต่ว่าที่แม่ให้ความสำคัญกับมี แปดกับสองนะครับผมแปดกับสองเนาะพี่น้องเนาะครับ จับคู่มากก็จะเป็น อ่า แปดห้าแปดศูนย์แปดหนึ่งครับผมสองห้าสองศูนย์สองหนึ่ง เป็นไปได้แค่นี้ได้อครับผมสำหรับสายบนเนาะพี่น้องเนาะครับผมสามตัวแม่ก็ให้เกี่ยวกันอยู่ในนี้แหละครับผมแปดสองห้าสองห้าแปดแปดห้าสองครับผมครับแม่ก็ซื้อไว้หลายอยู่ครับผมเลขชุดนี้ครับ สำหรับเลขเด่นแม่เลขแต่งลักอะอย่าเผลอเด้อครับผมก็คือห้าสี่ศูนย์หนึ่งเนาะพี่น้องเนาะไปพิจารณาเบิ่งครับผม ท้ายคลิปนี้แอดมินก็มาแชร์ก็ขออวยพร ให้พี่น้อง อ่าสุขุสุขคนถูกหวยแล้วเงินไปนำกันเด้อครับผมงวดวันที่สิบหกสิงหาคมหกสิบห้าสุขุสุขคนครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ